เราต้องมองคนไข้ให้ลึก
อืม
คนไข้แต่ละคน เขามีจิตปัญหาเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะทางด้านจิตใจเนี่ยสำคัญ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ช่วยทางกายทางเดียว เราต้องช่วยทางด้านจิตใจด้วย แล้วเราอย่ารังเกียจคนไข้ พี่ก็อ้องก็ขอเขาไว้นะคะ น้องทุกคนตอนนี้ทีมงานทำด้วยใจ
ครับ
ทำด้วยใจทุกคนไม่เวลาเหนื่อยก็จะเหนื่อยด้วยกันเนาะ เวลาเราเหนื่อยเราต้องไปเหนื่อยด้วยกัน เราอยากคนใดคนหนึ่งมาอู้งาน เวลาเรามีความสุขเราก็สุขด้วยกัน เราก็กินกาแฟพร้อมกันกินข้าวพร้อมกัน
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนไข้เปรียบเสมือนครูนะ จะบอกทุกคนเลยว่าถ้าเราเข้าใจว่า คนไข้คนนี้มีปัญหาอะไร เราก็พยายามช่วยให้เขาได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้
พลเมืองคนกล้า ด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจ